สวัสดีค่ะวันนี้เรามาเจอเตาเก่านะคะ มันก็ยัง ไม่เก่ามากนะ แต่ว่าแม่เลิกใช้แล้วค่ะ เนี่ย มันยังดูดีอยู่เลย เดี๋ยว เราเอาเตาเก่าแบบนี้เนี่ยไปประยุกต์ ทำอะไร กับต้นไม้ของเราดีกว่า เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเราจะเอาเตาแบบนี้เนี่ยเอาไปทำอะไรค่ะ หลังจากที่เราหิ้วเตามาเรียบร้อยนะคะ มีอะไรเนี่ย เหล็ก ก็จะแต่งเตาค่ะ เอาตรงนี้ออก อันนี้เราไม่ได้ใช้นะ เอา ขี้เถ้าที่อยู่ในเตานะคะ เอาออกไปก่อนค่ะ สำหรับตัวขี้เถ้าที่อยู่ในเตาเนี่ยมีประโยชน์นะคะ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเอาไปโรยนะคะ ใต้กก ต้นไม้ของเราเพื่อป้องกันพวกมดแมลงนะคะ แล้วยังช่วยปรับสภาพดินด้วยค่ะ ก็คือในนี้มันจะมีสารซิลิก้านะคะ ป้องกันพวกหอยทงหอยทากได้นะ เดี๋ยวเราจะเอาไปโรยๆใต้กกไม้ค่ะ ต้นนี้เป็นอินทผลัมแล้วนะคะเอาไปโรยเลย หลังจากที่เราเอาขี้เถ้าในนี้นะคะ ในเตาของเราเนี่ยออกไปหมดเรียบร้อยทีนี้เราก็มาเริ่มปลูกกันเลยค่ะ ในเตามันก็จะแบบว่ามีเนี่ยรูพอดีเลยแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะเอาวัสดุปลูกของเรานะคะ ก็เป็นดินค่ะ ดินผสมใบก้ามปูอะไรเนี่ยเราก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ทีนี้ในนี้เนี่ยในเตาเนี่ยเราจะปลูกเป็นนี่ค่ะ ลิ้นมังกรนะคะ ลิ้นมังกรยาวๆค่ะ แบบว่าลองลองตั้งแล้วแบบ สวยอะ่ะ เราก็จะเอาลิ้นมังกรนะคะ ปลูกตรงกลาง สำหรับการจะทำให้สวยนะคะ ก็คือเราจะเอาที่สูงๆไว้ข้างบน แล้วเราหาสายพันธุ์ที่แบบว่าเขาสั้นกว่านะคะ เอามาไว้ข้างๆค่ะ หลังจากที่จัดแต่งเรียบร้อยนะคะ เราก็จะต้องมัดก่อนนะ เพื่อที่ว่า เขาจะได้ไม่ดิ้นไม่หลุดค่ะ เพราะว่าถ้าเราปลูกลงไปยังไงก็หลุดนะคะ เพราะฉะนั้นมัดให้เรียบร้อยแบบนี้ ยังไงก็ไม่หลุดแน่นอนค่ะ ก็จะเป็นช่อแบบนี้นะคะ หลังจากเสร็จเรียบร้อยค่ะ เอาดินออกก่อน ใส่เยอะเกินไป หลังเสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็จะวางลงไปนะคะ แล้วก็เอาดินที่เราเตรียมไว้เนี่ยใส่ลงไป ปลูกเลย ตรงกลางนะคะ ทีนี้เราก็จะเห็นความสวยเลย สวยทันทีค่ะ อันนี้เราก็จะเห็นแบบว่าถ้าท่านผู้ชมเนี่ยอาจจะเอาเป็น หินนะคะมาโรย ข้างๆให้สวยๆนะคะ หรือว่าถ้ามีต้นไม้เล็กๆก็เอาต้นไม้เล็กๆลงไปได้ค่ะ อันนี้เรามีต้นไม้เล็กๆนะคะ เราก็จะเอาใส่ลงไป ที่เห็นเป็นต้นไม้เล็กๆอันนี้ก็คือมันเป็น มิ้นท์ประดับแรกๆเราก็ไม่รู้ชื่อหรอกเราก็ถามใน กลุ่มนี่แหละ ก็ลงไปนะคะใน YouTube ในช่องนี่แหละ ก็มีคนบอกนะคะว่าเขาชื่อมิ้นท์ประดับก็อ๋อเพิ่งจะรู้จักชื่อเอง ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะใส่ลงไป ก็จะห้อยๆแบบนี้ มิ้นท์ประดับของเราก็จะห้อยนะคะ ห้อยๆแบบนี้ หลังจากที่เราปลูกเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็จะรดน้ำค่ะ อันนี้เป็นลิ้นมังกรสีเขียวนะคะ อันนี้เราก็รดน้ำให้เรียบร้อย แล้วก็ไปหาที่วางที่ร่มๆค่ะ น้ำไหลทะลักออกข้างล่างเลยเห็นไหม อืม ดูดีมาก ระบายน้ำได้ดีนะคะ และนี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ในการเปลี่ยนเตาเก่าๆของเราค่ะ ให้กลายเป็นที่ปลูกต้นไม้นะคะ อันนี้เราก็ปลูกเป็นลิ้นมังกรค่ะ ลิ้นมังกรธรรมดาธรรมดานะคะ แต่ปลูกให้เป็นพุ่มสวยทันทีแบบนี้เลยค่ะ ถ้าที่บ้านของท่านผู้ชมนะคะ มีเตาเก่าๆแบบนี้ก็ลองเอามาปลูกต้นไม้ได้ค่ะ อาจจะไม่ได้ปลูกเป็นลิ้นมังกรแบบดาวนะ ปลูกเป็นอย่างอื่นก็ได้ ก็แล้วแต่ไอเดียเลยนะคะ ก็ลองเอาไปทำตามกันดูค่ะสำหรับเตาเก่าๆแบบนี้นะคะ อย่าเพิ่งทิ้ง สวัสดีค่ะ